ต่อค่ะ มาต่อที่บ้านซิทอัพก่อนใช่ไหม
อืม
หนูจะช่วยแม่ก่อนหรือว่าทำพร้อมกันเลย
เขาต้องทำอะไร
เออเนี่ยแม่เอานี่ใช้นี่นะ
No no แบบนี้
ไม่ใช่นี่นะ
อืมต้องใช้ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อืม
สิบพอสิบพอ
อืมไม่ต้องใช้ ต้องทำนี้เลยไม่ต้องใช้อะไรเลย ตรงขานี่
อ๋อแม่ไม่ได้ แม่ไม่ขึ้นเลย
ได้
ไม่ได้ อ่ะนี่ไง
อืม พี่ซิยังได้อยู่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เจ็บเออตรงตรงเออ neck แล้วก็ตรง
แม่แม่เออแม่เจ็บนี่กันนี่
อืม
อันนี้ดันไปอีกแล้วเนี่ย สุดหรือยัง
สุดแล้ว อืม
สุดโซฟาเลยไม่สุดโซฟาเออ
ได้
ตึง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 
โอเค นี่อีกอันหนึ่งแต่มันยากมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม แน่ ไว้ตรงข้างหน้าไม่ต้องเอาเลย นี่ เท่านี้หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด
สิบ
อันนี้ easy กว่าแต่อันนี้แบบยาก
อ๋อ
เพราะ
โอเค ว่าเราเกรงแบบ plank ใช่ไหม
อืมเก่ง
plank โอเค
ไม่ต้องจับพื้นเลยมันมันจะเป็น
หนึ่ง สองสาม
อืม
สี่ ลงไม่ได้
ยาก
เดี๋ยวยืดก่อนยืดก่อน
ดูด้วย โอเค นี่อีกอันหนึ่ง
อ่ะต่อ
อืม ระวังนะ เนี่ย หนึ่ง โอ้ไม่ได้เหรอ
หก
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
no ต้องทำต้องทำช้าๆ สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ โอ้อันนี้หนักนะมันเกร็งทั้งตัวเลย
อืม Professor Oscar เนี่ยทำ
นะ
อืมทำ
เขมวท้องด้วยปะ
อืม
เราต้องเกร็งตรงนี้
อืม
ต่อไป
นะ
next
อ่า
โอ้โหเปิดคอเลย
เนี่ย
เอาท่าเดิมป่ะ
เหมือนกันเนาะ
โอเค เนี่ย
อืม
เนี่ยเอาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้ย แปด เก้า สิบ
<sighs>
อู้
อีกอันหนึ่ง
อะไรอีก
ที่แม่ทำ เนี่ย หนึ่ง
อ๋อ สลับขาไขว้โอเค
สอง สาม หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
หนึ่งสอง
สาม
สาม
สี่
สี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยเหนื่อยอันนี้ก่อน ต่อไป
อืม
อันไหนอีกอันนี้เอาเซตเดียวเหรอ
อ๋อ
อันไหนอีก
อืม หนึ่ง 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 สอง
ต้องยกคอขึ้นใช่ไหม
อืม
นี่เหรอ
หมดเลย body แม่ด้วย หนึ่ง สอง สาม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ไม่ใช่วันนี้แม่แม่ต้องทำให้
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ ได้ทั้ง body อันเนี้ย
อ่ะยืดตัว
ยืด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 
ยืดตัว นี่ ขาลงนี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบ
โอเค เปลี่ยน หนึ่ง
แปด เก้า สิบ
นี่ เอาเลย อ๋อตรงกลาง หนึ่ง สอง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อืม หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยนั่งไวๆ
นี่ อืม
มันไม่ไป โอ้ได้ละ
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบโอ้โหแขนสั่นแขนสั่นดุ๊ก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 
หนึ่ง อีกซ้ายหนึ่ง
โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้แขนสั่นดุ๊กดุ๊กดุ๊ก
นี่แหละ Stretch your whole body. Oh.
เนี่ย
Uh, want to stretch ตรงเอ่อ ab โอ้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้
กลับไป นี่นี่
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ อืม อืมแล้วก็นี่ หนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
อ่าซ้ายหนึ่ง
ถูกไหมเนี่ย
อืม ถูก
หนึ่ง นะสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อะไรอีก โอ้เหนื่อย โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยแค่นี้ยืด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 เส้นยืดสายก็เหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า